สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ soomnyvivii ว้าวมาแรงมากจริงๆค่ะสำหรับกระแส Squid Game ใช่ไหมแล้ววันนี้เนี่ยเราก็ใส่ชุดสีแดงว้าวพี่ปามเป็นผู้คุมนั่นเองค่ะเย้ แล้วเรามาทำอะไรกันใน scp 3008 ไม่ยากเลยทุกคนเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาทำ map Squid Game ใน scp 3008 กันนั่นเองค่ะวู้ฮู้ ต้องบอกเลยว่ามันท้าทายมากนะทุกคนเพราะว่าในนี้เนี่ยมันก็จะมีของที่จำกัดใช่ไหมแล้วก็จะมีของหลากหลายที่มันไม่เหมือนกันเลยและ map ที่เราจะเอามาทำเนี่ยนะคะหรือว่าฉากที่เราจะทำกันเนี่ยก็จะเป็นฉากยอดฮิตอย่างโกโกวาโกพีเชียสมตา ถ้าเกิดว่าให้เราลองนึกดูนะทุกคนฉากเนี่ยมันก็จะมีเป็นเหมือนทุ่งโล่งกว้างยาวใช่ไหมเป็นพื้นดินขรุกขลักๆนะด้านข้างก็จะเป็นกำแพงมีท้องฟ้า แล้วก็จะมีต้นไม้ตรงกลางพร้อมกับมีตุ๊กตาโกโกวาอยู่ข้างหน้าเรานะคะอันนี้จะเป็นส่วนที่ยากที่สุดที่เราจะทำกันนะทุกคนแล้วก็ด้านหลังเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสังเกตดีๆจะเป็นเหมือนมีบ้านสองหลังที่จะเป็นประตูทางออกมานะคะทุกคนมาเดี๋ยวเราจะมาจำลองกันว่ามันจะเหมือนแค่ไหนนะเริ่มกันเลยค่ะเอาล่ะทุกคนอย่างแรกนะคะเราอาจจะต้องเริ่มกันตามหาที่ว่างๆก่อนเอาแบบเป็นว่างยาวประมาณสัก3บล็อกนะทุกคนเพราะว่ามันอาจจะต้องใช้พื้นที่ยาวหน่อย ยังไม่เจอแล้ววันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้สร้างใหญ่มากนะทุกคนเพราะว่าเป็นแค่แมปเดียวนะหรือว่าใครที่อยากจะดูให้พี่ปางกับพี่แจงเนี่ยมาลองสร้างเป็นส่วนอื่นของเกม Squid Game เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะเพราะว่า อันนี้เนี่ยก็ไม่ได้จบกันง่ายๆ Squid Game เนี่ยเขาก็เป็นซีซั่น2แล้วใช่ไหมแถมเขายังมีต่ออีกนะเป็น part 2ของซีซั่น2ด้วยยังไม่จบเลย ตรงนี้เนี่ยพี่ปังวัดได้เลยนะคะเป็นที่โล่งยาวเดี๋ยวเราปิดข้างๆเอาด้วยนะเดี๋ยวเราลบตรงนี้ออกก่อนโอเคโอเคโอเค ซึ่งพื้นใน Squid Game นะทุกคนพื้นของเขาเนี่ยในเกม Red Light Green Light นะคะจะเป็นพื้นหญ้าไม่ใช่หญ้าสิจะเป็นพื้นแบบดินทรายอ่ะดินทรายเรียกไม่ถูกอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุกขระมันดูล้มแล้วเจ็บอ่ะแล้วก็เขาจะเป็นสีประมาณแบบว่าสว่างนะคะทุกคนสีแบบพื้นสว่าง เราลองวางพื้นไปอุ้ยเหมือนมาก ตอนแรกพี่ว่าไม่เหมือนแต่ตอนแรกพี่ว่าเหมือนละ นี่นะคะทุกคน เราก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะ อุ้ยแล้วมันเหมือนมากอ่ะพี่ต้องลบอันนี้ทิ้งก่อนเพราะว่าไม่งั้นมันจะเหมือนเกินไป นี่นะคะจะเป็นโซนของพื้น Red Light Green Light ของเราถ้าล้มไปคือเจ็บนะซึ่งผนังของพี่ปางจะแบ่งเป็น2 layer นะจะมีล่างกับบนนะคะข้างล่างมันจะเป็นเหมือนทุ่งหญ้าไว้ทุกคนส่วนข้างบนอ่ะเขาจะเป็นเหมือนเป็นท้องฟ้าซึ่งพี่ปางอ่ะว่าจะจำลองให้มันเป็นทุ่งหญ้าน่าจะยากอาจจะทำให้เป็นแค่ หญ้าในห้องเล่นเกมอ่ะเขาจะไม่ได้มีความสมจริงมากจะดูยังเป็นห้องเล่นเกมอยู่ฉะนั้นเราจะทำให้มันเป็นห้องเล่นเกมอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนต้นไม้ต้นนี้นะคะให้กลายเป็นซี่หญ้าแล้วเราจะปูทั้งหมดเลยนะให้กลายเป็นเหมือนกับขอบของสนาม Squid Game ด่าน Red Light Green Light นะคะทุกคนมาเริ่มเลยอาจจะเป็นแบบนี้โอ้ใช่ใช่ใช่แบบนี้เลยให้มันหายไปอย่างนี้โอ้ย ก็ผิดขอโทษขอโทษแล้วก็เก็บปืนไปค่ะ นี่นะทุกคนเราก็มาได้เกือบครึ่งทางละมันก็สวยอยู่แหละเนาะมันก็คล้ายอยู่พอเรามองไกลๆแล้วมันก็เฮ้ยมันก็เหมือนอยู่ เราอาจจะเสริมเข้าไปอีกก็ได้นะทุกคนคือไม่จบไม่สิ้นเสริมกันเข้าไปอีกค่ะมันสวยนะเนี่ยทุกคนมันเหมือนเลย แล้วมันอาจจะยากขึ้นนิดนึงแต่ เพื่อความสวยพี่จะทำค่ะ
1 hour later.
สวยมากแล้วมันสวยมากมันเป็นเส้นชัยที่ดูดีมากทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะทำตรงมันใหญ่ไปไหมวะ ไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอก ต้องการสเปซพี่ต้องการสเปซให้กับน้องโกโกวาพี่และพี่จะต้องทำบ้านตรงนี้ค่ะตรงนี้เนี่ยจะใช้เป็นแผ่นนะทุกคนทำเป็นตัวของบ้านขึ้นมาค่ะนี่เราก็จะติดเป็นวงกลมแทนที่จะเป็นครึ่งวงกลมนะคะทุกคนจากนั้นเนี่ยเราจะทำเป็นส่วนของหลังคาเอาล่ะเดี๋ยวพี่ปาจะขอลองทำหลังคาดูก่อนมันน่าจะยากอยู่พอสมควรเลยเพราะมันเป็นหลังคาตัดโอ้ my god พี่ว่าตรงเนี้ยยากสุดในการทำ และนี่นะคะก็จะเป็นส่วนของบ้านนะคะทุกคนที่เราทำให้เป็นเหมือนกับฉากหลังของ Squid Game นะเดี๋ยวเราจะลองขึ้นภาพให้ดูนะว่าจริงๆแล้วมันจะมีอยู่จริงๆนะทุกคน ใช้เวลาทำนานมากแล้วจริงๆแล้วด้านซ้ายเขาจะมีเป็นพุ่มไม้ด้วยทุกคนแต่ว่าพี่ว่ามัน ไม่ต้องมีก็ได้ต่อไปนะคะทุกคนเราจะ mark จุดตรงกลางนะแล้วเราจะทำต้นไม้กันค่ะโอเคสูงขึ้นสูงขึ้นอีกหน่อย สูงขึ้นอีกหน่อย คงโควาโคพี ชี ดูดีละ เราแก้ปัญหาความลอยนะคะด้วยการไปเสริมด้านหลังของต้นเอานะทุกคน เราใช้มุมกล้องเพราะว่าอีเกียเนี่ยเขาจะมีความแบบ มันวางตรงไม่ได้อะทุกคนมันวางแบบซ้อนกันไม่ได้อะมันมีนิดนึงนะมันยังวางไม่ได้เท่าไหร่เราก็เลยโอเคเดี๋ยวเราเสริมด้วยการมุมกล้องนิดนึงป่ะเราอะเคยทำเป็นส่วนของตัวเราเองใช่ไหมในอีเกียมาก่อนนะคะฉะนั้นเราอาจจะมีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆเล็กน้อยจริงๆนั่นแหละเล็กแบบเล็กมาก อยู่บ้างนะทุกคนเราจะใช้เป็น ทำเป็นรองเท้าก่อนนะคะ อาจจะต้องหาอะไรที่มันมนๆต่อขึ้นไปเป็นขาได้ก่อนนะทุกคนจริงๆแล้ว candle นี่ก็สวยนะ ฮะ ได้ไหม ได้อยู่นะคะได้อยู่ที่แปลว่า สวย แล้วแถมอ่ะ มันได้เลย เพราะว่าปักแล้วมันสว่างด้วยแก พี่ว่ามัน จึ้งนะ ปัญหาเดียวของพี่ปางนะ ในการทำอะไรแบบเนี้ยให้มันอยู่ตรงกลางคืออะไรรู้ปะ พี่สายตาเอียง ปัญหาเดียวเลยคือพี่เป็นคนสายตาเอียงมาก มันจะยากตรงนี้แหละ มันจะยากนิดนึง ไม่นิดแต่มันยากเลย คือถ้ามันไม่มีอะไรที่แบบเป็นตัวคอยกำหนดให้พี่นะ มันจะยากมากเพราะว่าพี่สายตาเอียงเว้ย โอเค เดี๋ยวเราขยายขาขึ้นก็ได้เนาะ พี่ก็ต้องขอบอกว่าทุกครั้งที่พี่ทำเองคนเดียวเนี่ยก็คือพี่จะมีการแตะตลอด <laughs> พี่ก็จะแบบ แป๊บนึงมันยังไม่ใช่อ่ะ มันต้องได้ก่อนหรอกแล้วก็อัดเป็นชั่วโมงอ่ะ 4-5 ชั่วโมงอ่ะ แบบเดียวอะไรเงี้ย มา มีข้อต่อแล้วนะคะ ถุงเท้าเนี่ยพี่ว่าโอเคละพี่ไม่เปลี่ยน พี่โอเค พี่ต้องขออนุญาตแบบว่าปกติมันจะมีเนื้อเนาะค่ะเนื้อแบบไม่เอานะ ขอเป็นแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นส่วนของกระโปรง แกฉันจะบอกว่าฉันอะใช้ไอ้อันเนี้ยบ่อยแบบ บ่อยมาก วิแล้วมันเหมือนมากเลยอะ แล้วมันเหมือนน่ารักมากเลยอะเราใช้สิ่งเดิมค่ะ สิ่งเนี้ย ตั้งแต่มันอัพเข้ามามันมีประโยชน์สำหรับเรามากในการทำตัวละครต่างๆนะทุกคน บอกเลยว่าโคตรมีประโยชน์ ประมาณ3รอบ เราพลิกแพลงทำได้หลายอย่างมากๆ ไม่เชื่อนะ ลองเอาไปทำได้ทุกคน ใครอยากจะลองทำตัวละครหรือว่าอยากจะลองทำเป็น แมปหรืออยากจะลองทำอะไรต่างๆเนี่ย เอาไปลองพลิกแพลงดูค่ะ มันได้จริงๆเว้ยไอตัวเนี้ยอะเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลนะ ต้องบอกก่อนว่าเราจะไม่ไปดูด้านหลัง โอเคไหม <laughs> สัญญากันก่อนว่าเราจะไม่ไปดูด้านหลังนะคะ เพราะว่าด้านหลังมันจะแย่มากๆเลยนะทุกคน ก็ <laughs> มันอาจจะดูแย่นิดนึง ฉะนั้นเราจะดูกันแต่ด้านหน้านะ โอเค นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นส่วนของแขนของน้องนะคะ ที่พี่ปางทำออกมานะ แต่ว่าที่มีปัญหาก็คือส่วนมือของน้องมันจะเป็นแบบเนี้ยที่มันแบบ เหมือนนางรำอ่ะ มันยากมากนะทุกคนที่มันจะทำมือแบบนางรำออกมาได้เนี่ย พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไง คิดก่อนนะ
A few moments later.
พี่ว่ามันได้นะถึงมันจะดูประหลาดนิดหน่อย แต่ว่ามันก็ดูงอน มันดูแบบเป็นมืองอนๆเอ๊ะแต่จริงๆแล้วอะพี่ว่ามันไม่ต้องงอนขนาดนั้น โอเคค่ะ พี่เสริมความเป็นไทยมากเกินไป พี่ขอโทษ พี่ยอมละ พี่จะไม่เสริมความเป็นไทยขนาดนั้น ทุกคนพอมันเปลี่ยนปุ๊บมันเหมือนแบบ 100% แล้วมันเหมือนมากจริงๆตอนเนี้ย มาเดี๋ยวเรามาต่อที่ส่วนหัวกันตรงนี้น่าจะเป็นส่วนที่ยากแบบยากมากๆแล้วแหละส่วนนี้เนี่ยแทบจะเป็นส่วนที่ท้าทายที่สุดตั้งแต่เราทำมากันเลยนะทุกคนเพราะว่าถ้ามันไม่สวยเนี่ยมันเบี้ยวหรือมันแบบมันแย่เนี่ยมันก็แย่เลยเอาตรงเฉย โอ้ย พี่ไปลบอะไรอะ โอ้โหตกใจหมดเลย แป๊บนึงพี่ขอลบก่อน เอาล่ะแล้วนี่ก็จะเป็นตัวน้องโกโกวาที่เราสร้างขึ้นนะคะทุกคนบอกเลยว่ามันใช้เวลานานมาก แต่มันสวยอ่ะพี่ชอบมันสวยมากเลยอ่ะทุกคนเอางี้นะเดี๋ยวพี่ไปสร้างทั้งหมดให้เสร็จนะคะให้กลายเป็น Squid Game จริงๆก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จว่าจะเป็นอย่างไรโอเคไหมถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยขอเวลาสร้างก่อนพี่ขอเวลาสร้างอีกสัก5 ชั่วโมงนะคะถ้าเกิดว่าดูทั้ง5 ชั่วโมงเนี่ยน้องเอื้อมนะ ขอเวลาแป๊บเดียว เอาล่ะค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะก็เป็นจุดสิ้นสุดของ Squid Game ของพี่ปังแล้วค่ะ Red Light Green Light ก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าพร้อมที่จะเข้าไปดูแล้วเนี่ยฝากกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ปังก่อนที่จะเข้าไปดูนิดนึงนะเพราะว่าพี่ปังทำนานมากจริงๆแต่พี่ปังตั้งใจมากจริงๆเว้ยทุกคนถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยพร้อมแล้ว1 2 3 Red Light Green Light ทาดา ว้าวเหมือนมากและด้านข้างตรงนี้นะคะจะเป็นหญ้า พี่บางอ่ะเดี๋ยวจะแปะรูปจริงๆให้ดูนะว่าในหนังเนี่ยฉากเขาเป็นยังไงนะคะโอ้ my god ผู้เล่นตายแล้ว มีศพอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนแล้วก็มีผู้เล่นที่กำลังหยุดนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็น red light พอดีนะคะแต่ผู้เล่นคนนี้เนี่ยยืนกระต่ายขาเดียว ผู้เล่นคนนี้ยืนกระต่ายขาเดียวอยู่มีทีท่าว่าจะล้มอย่างแน่นอนเขาอาจจะโดนยิงก็ได้และเราไปดูที่ผู้คุมกันดีกว่า และผู้คุมของพี่ปาง <gasps> นี่คือผู้คุมค่ะทุกคนโอ้โห ผู้คุมของพี่ปางคือเหมือนมากมีการใส่หน้ากากนะคะแล้วก็ถือปืนใส่ถุงมือสีดำหน้ากากมีแบบเป็นตรงข้างหน้าด้วยนะคะเป็นกรอบตรงหน้าคือเป๊ะมากๆนะทุกคนมี2คนนะคะพร้อมกับตัวโกโกวาน้อยของเรานะคะหน้าตาคือยิ้มจ่องหน้าตาเป็นมิตรสุดๆค่ะทุกคน Red light Green light การเล่นป้าเอาดีๆการเล่นไหมเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเล่น Roblox อีเกียในวันนี้ของพี่ปางนะคะชอบตรงไหนมากที่สุดรู้ปะพี่ปางชอบตรงนี้เว้ยทุกคนตรงนี้เนี่ยเป็นโซนบ้านที่เป็นบ้านฉากนะคะทุกคนตรงนี้พี่ปางใช้เป็นโซนของเค้ก เอาเค้กเนี่ยมาทำเป็นหลังคาเป็นโซนแหลมของหลังคาสองฝั่งแล้วตรงกลางให้ทายว่าพี่ปางทำด้วยอะไร มีใครทายถูกบ้าง เฉลยเร็วจังเฉลยเลยนะคะพี่ปังใช้เป็นทีวีโค้งนั่นเองค่ะทุกคนทำแล้วก็เปลี่ยนสีมานะคะมันเลยได้ layer แบบนี้ ภูมิใจในตัวเองอ่ะอันนี้สวยมาก เป็นไง เหมือนมากเลยยิ่งต้นไม้อะแกบอกแล้วว่าอย่า ห้ามดูด้านหลังเพราะว่าโกโกวาด้านหลังไม่มีผม ห้ามดูด้านหลังเด็ดขาดค่ะไปดูแต่ด้านหน้าเท่านั้นนะคะทุกคนห้ามดูด้านหลังเด็ดขาดเอาละค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการสร้าง map โกโกวาโกซีซีนิวสมิดาของเรานะคะ Red Light Green Light ใน Squid Game นั่นเองค่ะทุกคนวู้ คอมเมนต์มาหน่อยว่าเหมือนกี่เปอร์เซ็นต์นะคะทุกคนพี่ปังจะได้แบบว่าเอาไปปรับปรุงแก้ไขต่ออะไรแบบนี้นะหรือใครที่มีไอเดียนะคะอยากให้พี่ปังสร้างอะไรใน map อีเกีย3008แบบนี้อีกนะหรือว่าอยากให้สร้าง map อื่นๆใน Squid Game เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้พี่ปังคงต้องขอตัวลาไปก่อนใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของ soomnyvivii และที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้พี่ปังไปแล้วค่ะทุกคนไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายโกโกวาโกพีเชียสมาดาปิจิปิจิปี
A E I O U A E I O U.